ค่ะ วันนี้เราจะมาทำมะละกอผัดไข่ใส่กุ้งแห้งกันนะคะ เรามาเตรียมปอกมะละกอค่ะ แล้วก็นำมะละกอมาขูดเป็นเส้นๆนะคะ เรามาดูเครื่องปรุงกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีกุ้งแห้งนะคะ ไข่ไก่ น้ำปลา ผงปรุงรส น้ำตาลทราย กระเทียมสับค่ะ ค่ะ เรามาเตรียมไข่กันเลยนะคะ ก่อนนำไข่ไปตีใส่ซอสปรุงรสสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยค่ะ นำกุ้งแห้งลงไปทอดก่อนนะคะ ทอดกุ้งแห้งไปเรื่อยๆนะคะ ดูว่ากุ้งเริ่มกรอบกำลังดีก็พอได้แล้วค่ะ ตักกุ้งพักเอาไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเรามาเริ่มผัดเลยค่ะ นำกระเทียมสับลงไป เราจะใส่กระเทียมเยอะหน่อยนะคะ ผัดจะได้หอมๆค่ะ หลังจากนั้นตามด้วยเส้นมะละกอที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ใส่ลงไปเลย เพื่อไม่ให้ผัดแห้งเกินไป เราจะเติมน้ำลงไปด้วยนะคะ สักสองแก้วเล็กๆพอค่ะ ผัดไปได้สักพักเราก็เริ่มปรุงเครื่องปรุงเลยค่ะ ใส่น้ำตาลทราย ผงปรุงรส น้ำปลา แล้วก็ผัดส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ เมื่อดูว่าเส้นมะละกอเริ่มนิ่มแล้วก็เติมไข่ที่เตรียมไว้ได้ค่ะ เทลงไปเลย ดูว่าผัดสุกได้ที่แล้วก็เตรียมใส่กุ้งแห้งลงไปได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มะละกอผัดไข่ใส่กุ้งแห้งกรอบๆนะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ ลองนำไปทำทานดูนะคะ เมนูง่ายๆ ทานได้ทั้งครอบครัวค่ะ